อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณอุรชัยคุณอนุชาแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ครับอาจารย์ครับเบื้องต้นกกต.บอกว่าประชาชนสามารถที่จะร่วมตรวจสอบประวัติของบรรดาผู้สมัครได้เพราะว่าพอสมัครกันเสร็จแล้วเขาจะนำรายละเอียดทั้งหมดขึ้นเว็บไซต์ของกกต.และแอปพลิเคชัน
ครับ
Smart Vote แต่แค่นั้นเนี่ยในมุมมองของหลายๆคนทั้งภาคประชาชนและบรรดาว่าที่ผู้สมัครดูเหมือนจะยังไม่พอนะครับอาจารย์ทำไมถึงไม่พอครับ
คืออย่างนี้นะคะสิ่งที่คุณแสวงในฐานะเลขากกต.ออกมาสื่อสารกับสิ่งที่กกต.ได้ออกระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแนะนำตัวการเลือกสมาชิกวุฒิสภาซึ่งออกมามีผลบังคับใช้ในวันที่ 27 เมษายนเนี่ยนะคะ
ครับ
มันมีความย้อนแย้งกันค่ะตรงที่ว่าคุณแสวงกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยทางกกต.เนี่ยจะมีเว็บไซต์ให้ตรวจสอบในเรื่องของคุณสมบัติประวัติของผู้สมัครแต่ว่าไอ้ระเบียบของกกต.ที่ออกมาเมื่อวันที่ 27 เมษายนเนี่ยมันกำหนดว่าบังคับใช้ไปแล้วสำหรับการแนะนำตัวผู้ที่ประสงค์จะเป็นสว
ครับ
ประสงค์จะสมัครนะคะที่นันนี้เนี่ยเขาก็จะมีข้อห้ามต่างๆนานาห้ามไม่ให้แนะนำตัวกับบุคคลที่ไม่ใช่ผู้สมัครนะแล้วก็การแนะนำตัวก็มีข้อจำกัดว่าจะต้องใช้เอกสาร A4 ในการที่จะ สองหน้าแนะนำตัวห้ามแนะนำกับคนอื่นนะแล้วก็ถ้าผิดจากนี้ไปเนี่ยก็มีโทษร้ายแรงนะคะมีโทษทางอาญา
อืม
มีการลงโทษจำคุก1 ปีปรับ 20,000 บาทอะไรประมาณนี้
ครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันย้อนแย้งกันยังไงย้อนแย้งกันตรงที่ว่าคุณแสวงยังไม่ได้ทำเว็บไซต์สำหรับผู้ที่จะสมัครแล้วก็ยังไม่มีผู้สมัครคนใดที่ได้ขึ้นไปบนเว็บไซต์ของกกต.แต่ตอนนี้กกต.บอกว่าถ้าคุณไปสื่อสารคุณผิดเลยเพราะว่าระเบียบอันนี้มันออกมามันก็จึงเป็นเรื่องที่เหมือนกับเป็นการ
อืม
ทำที่ปิดนะคะก็คือกกต.บอกว่าเดี๋ยวเราจะมีเว็บไซต์สำหรับผู้ที่จะประสงค์จะสมัครก็ในเมื่อทางกกต.ยังไม่มีเว็บไซต์ยังไม่ได้ขึ้นรายชื่อผู้สมัครเพราะยังไม่มีกฤษฎีกาการเลือกสวออกมาก็ยังไม่มีผู้สมัคร
ครับ
ในระหว่างนี้ทำไมผู้ที่เขาประสงค์จะสมัครเนี่ยเขาจะไม่สามารถสื่อสารกับคนทั่วไปได้หรือ
อืม
แล้วก็การที่กกต.บอกว่าสามารถที่จะสื่อสารผ่านระบบดิจิทัลก็คือพวกโซเชียลมีเดียได้แต่ให้ทำกับเฉพาะผู้ที่จะสมัครเท่านั้นหมายถึงผู้ที่เป็นผู้สมัคร ซึ่งหมายความว่ากกต.ออกระเบียบนี้มาแล้วห้ามไม่ให้สื่อสารกับคนอื่นแต่เราก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้างที่จะสมัครเพราะฉะนั้นการที่ผู้ประสงค์จะสมัครได้ออกมาสื่อสารอะไรต่ออะไรเนี่ย
อืม
จะถูกตีความตามระเบียบของกกต.อันนี้ว่าผิดหรือไม่
ครับ
ครับ
เพราะว่าบอกว่ามีผลบังคับใช้ทันที ตั้งแต่วันที่
อืม
27 เมษายนซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าการที่กกต.ออกระเบียบมาแล้วก็ออกมาสื่อสารด้วยตัวบุคคลมันย้อนแย้งกัน
ครับ อืม
แล้วมันก็ไม่สามารถทำให้คนจำนวนมากเนี่ยเข้าถึงข้อมูลของการสมัครสวการเลือกสวครั้งนี้มันก็จึงเป็นเหตุให้หลายฝ่ายเคลื่อนไหวเช่นอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์เนี่ย
ครับ
ก็ไป ยื่นศาลปกครองให้มีการ วินิจฉัยตรงนี้ว่าคำสั่งของกกต.ตรงเนี้ย
อืม
มันขัดกับ ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนในเรื่องของการ มีสิทธิ์ที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารไหมในขณะที่เมื่อวานนี้กลุ่ม WeWatch แล้วก็ตัวดิฉันเองเนี่ยในฐานะผู้ประสงค์จะสมัครเนี่ยก็ไปยื่นกับกกต.
ครับ
ยื่นเพื่อให้กกต.เนี่ยทบทวนระเบียบอันนี้ว่าระเบียบที่ออกมานั้นเนี่ยมันเป็นทั้งการปิดปากผู้สมัครปิดปากสื่อมวลชนแล้วก็ปิดหูปิดตาประชาชนด้วยค่ะ
อา ครับครับอาจารย์ครับแต่ว่ากกต.มีคำชี้แจงหนึ่งเขาบอกว่าการเลือกสวในครั้งนี้เนี่ยประชาชนไม่ได้เป็นคนเลือกโดยตรงแล้วก็กติกาที่กำหนดเอาไว้เนี่ยให้ผู้สมัครแนะนำตัวได้แค่ประสบการณ์ในอดีตทีนี้อาจารย์บอกในมุมมองของอาจารย์เนี่ยมองยังไงครับเพราะว่าการสื่อสารกกต.เขาบอกว่าการสื่อสารจะไปสื่อสารวงกว้างแบบนั้นเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นหรอก
คือไอ้กติกาการเลือกสวครั้งนี้เนี่ย
ครับ
มันต้องบอกว่ามันวิปริตนะคะ มันเป็นนวัตกรรมใหม่ของโลกเลยไม่มีประเทศไหนในโลก
ครับ
ที่เขาไม่ให้พลเมืองเนี่ยเลือกตัวแทนของเขาแล้วในรัฐธรรมนูญเนี่ยระบุว่าสวเนี่ยเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยแต่ปวงชนชาวไทยไม่มีสิทธิ์เลือก
อืม
แต่เป็นการเลือกกันเองผู้ที่จะมีสิทธิ์เลือกคือต้องจ่ายเงิน
อา
2,500 บาท
อืม
นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณอุรชัยคุณอนุชาเนี่ยนะไม่สามารถไปเลือกได้นะถ้าไม่จ่าย 2,500 มันก็เป็นการที่คือมันเป็นไอ้ข้อกำหนดอันนี้เนี่
ครับ
ครับ
ยนะคะมันอยู่ในรัฐธรรมนูญซึ่งมันก็ค่อนข้างจะวิปริต
อา
แต่ว่ามันเป็นกติกาที่จะได้มาซึ่งสวไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ จะได้มาซึ่งสวโดยสวเลือกกันเองก็ไม่ได้หมายความว่าประชาชนจะไม่รับรู้ข้อมูลใดๆเลย
ครับ อา
ถึงแม้ว่าจะเป็นการเลือกกันเองแต่สุดท้ายคนที่เป็นสวก็จะมาเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะได้รู้ประวัติความเป็นมาจุดยืนอุดมการณ์ของบรรดาผู้สมัครและว่าที่สวทั้งหลายใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่กกต.จะเป็นผู้ที่ควบคุมกฎในการที่จะจัดให้มีการเลือกครั้งนี้เนี่ย
อืม
กกต.ก็จะต้องเปิดกว้าง ให้ผู้สมัครทั้งหลายเนี่ย ได้เผยแพร่ข้อมูลประวัติของตัวเองรวมทั้งจุดยืนอุดมการณ์
ครับ
ให้ประชาชนทั่วไปได้รับรู้ด้วย
อา
ประชาชนเขามองแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้คนนี้เข้าท่าไอ้คนนี้ไม่เข้าท่าเขาก็คิดเอาไว้ว่าถ้ามาเป็นตัวแทนฉันเนี่ยเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยกกต.เนี่ย
ครับ ครับ
สามารถที่จะออกระเบียบที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้ในฐานะผู้สังเกตการก็ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกับผู้สมัคร
อืม
มันไม่ควรจะปิดกั้นว่าผู้สมัคร ติดต่อกันเองแนะนำกันเอง
ครับ ครับ
แล้วอันนี้มันจะเกิดระบบอะไรคะ
อา
มันจะเกิดระบบอะไรคะมันจะเกิดระบบฮั้วกันไงคะ
ครับ
มันจะเกิดระบบล็อกโหวตกันขึ้นมาทำยังไงล่ะคะก็คือว่าไปติดต่อกันเอง
อืม
คุยไลน์กลุ่มกันเองแล้วก็ตกลงกันเองว่าเดี๋ยวฉันให้คะแนนเธอเธอให้คะแนนฉันหรือถ้าเผื่อว่ามีนายทุนใหญ่ที่เขาพร้อมที่จะจ่าย เขาก็จ้างหน้าม้าเข้ามาเลยเข้ามาทำอะไรคะ
ครับ
สามารถที่จะเข้ามาเลือก โดยที่ อาจจะไม่มีใครรู้จักคนคนนั้นเลยซึ่งมันก็ยิ่งสะดวกใช่ไหมคะถ้าเผื่อว่าให้มันเป็นการเลือกแบบ
อืม
รู้กันแบบลับๆประชาชนก็ไม่รู้เลยว่าไอ้คนที่เข้ามาโหวตเนี่ยเป็นใคร
ครับ
สุดท้ายก็ได้กันไปแบบมืดๆนะแต่ถ้าเปิดเผยนะอย่างสมมุติว่ามันมีหน้าม้าที่จะเข้ามาแล้วกกต.เนี่ยกำหนดให้เปิดเผยประวัติต่อสาธารณะ
อา ครับ
ไอ้คนนี้เนี่ยมันมีอาชีพเป็นมันไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งแต่วันดีคืนดีสมัครสวแล้วบอกว่าฉันเป็นเกษตรกรฉันเป็นภาคประชาสังคมฉันเป็นฟรีแลนซ์ไอ้ประชาชนที่ดูอยู่เนี่ยเขาจะโวยแทนไงนึกออกไหม
ครับ อืม ครับ
ว่าไอ้คนเนี้ยมันไม่ได้เคยทำอาชีพอะไรเลยแล้วอยู่ๆมันไปลงสมัครสว
ครับ
มันรับจ้างมาหรือเปล่ามันเป็นหน้าม้าหรือเปล่า
อา
อันนี้ดิฉันคิดว่ามันจะช่วยกกต.นะคะในแง่ที่ว่าประชาชนเขาดูประวัติดูคำแนะนำดูจุดยืนอุดมการณ์แล้วเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าไอ้เนี่ยไม่ใช่เขาก็ไปช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับกกต.
อา ครับ
อันนี้กกต.ก็จะเบาแรงลงในแง่ที่ว่า คุณถ้าเผื่อสมัคร 3-4 แสนนี่กกต.ดูไม่ไหวอยู่แล้ว
ครับ
อา
มันควรจะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมไหมคะ
ครับ
ครับ
สื่อมวลชนควรเข้ามาตรวจสอบด้วยไหมคะ
ครับ
อันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่เราเรียกร้องว่ากกต.เนี่ยควรจะเปิดให้การเลือกครั้งนี้มันเป็นการเปิดกว้างสาธารณชนเข้ามาดูแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วกกต.ก็จะมีเหมือนกับตัวอาสาสมัครในการที่จะช่วยตรวจสอบคุณสมบัติของสวไปในตัวด้วยแล้วก็สื่อมวลชนก็ควรจะได้มีโอกาสทำหน้าที่ในการที่จะเสนอข้อมูลข่าวสารเรื่องการเลือกสวครั้งนี้ด้วยไม่ใช่บอกว่าหลังมีกฤษฎีกาการเลือกตั้งสวครั้งนี้
ครับ อา ครับ
สื่อมวลชนห้ามสัมภาษณ์ผู้สมัครห้ามรายงานข่าวเกี่ยวกับผู้สมัครเลย
ครับ ครับ ครับ
อันนี้สื่อก็จะไม่ได้ทำหน้าที่นะคะ
ครับอาจารย์ครับไม่ใช่แค่ข้อเรียกร้องของ WeWatch แต่ว่าหลายๆกลุ่มก่อนหน้านี้ก็มีข้อเรียกร้องในลักษณะเดียวกันเรื่องของการไปทบทวนระเบียบการแนะนำตัวเนี่ยครับอาจารย์ครับแต่ว่าทางกกต.ชี้แจงบอกว่ามันล้อมาจากรัฐธรรมนูญมันล้อมาจากกฎหมายลูกเรื่องของการจะปรับแก้มันคงยากลำบากทีนี้มันจะมีช่องทางไหนไหมครับที่จะทำให้กกต.เนี่ยเดินหน้าไปได้แล้วก็อาจจะไปตรงกับความต้องการของกลุ่มภาคประชาชนที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยฮะ
คือในรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ระบุว่าการเลือกครั้งนี้จริงๆเราไม่ควรจะใช้คำว่าเลือกตั้งเพราะว่า
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ใช่ไหมมันเป็นการเลือกกันเองในกลุ่มวิชาชีพ
ครับ อืม
ซึ่งข้อกำหนดเนี่ยมันก็กำหนดเอาไว้กว้างๆว่า20 สายอาชีพนี้จะมาเลือกกันให้ได้สว200 คนส่วนกติกาในการที่จะสื่อสารในการที่จะแนะนำตัวในการที่จะ เปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะ
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องของกกต.ที่จะกำหนดรายละเอียดต่างๆออกมาเหมือนกับระเบียบที่ออกมาเมื่อวันที่ บังคับใช้เมื่อ 27 เมษายนเพราะฉะนั้นเนี่ยกกต.สามารถที่จะทบทวนระเบียบได้นะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าระเบียบอันนี้เนี่ยมันเป็นระเบียบที่กกต.กำหนดขึ้นมานะ
อืม อืม
ล้อไปกับรัฐธรรมนูญแต่การล้ออันนี้เนี่ยกกต.สามารถที่จะเปิดให้การสื่อสารตรงนี้มันเปิดกว้างหรือมันปิดลับ
อืม
แต่ที่ออกมาเนี่ยมันออกมาในลักษณะของการปิดลับเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลแล้วสุดท้ายสวจะเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยได้อย่างไร
อืม อืม
นะคะอันนี้เนี่ยกกต.ทบทวนได้ค่ะ
ครับ
ครับ
ระเบียบที่ออกมาเนี่ยทบทวนได้ไม่ได้ไปขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญเพียงแต่ให้การ
อืม
สื่อสารของ บรรดาผู้ที่ประสงค์จะสมัครผู้ที่สมัครเนี่ยเปิดกว้างแล้วให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วมันจะเป็นการเลือกที่โปร่งใสนะคะอันเนี้ยประชาชนเขาจับตาดูอยู่
อืม
ครับ
ยิ่งถ้าเผื่อว่ากกต.ออกระเบียบที่มันปิดลับมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็กีดกันประชาชนออกไปจากการที่จะได้รับรู้ว่าตัวแทนปวงชนชาวไทยของเขาเนี่ย มันจะเป็นใครหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะซึ่งอันเนี้ยกกต.สามารถที่จะปรับได้แล้วดิฉันก็หวังว่ากกต.เนี่ยจะเห็นว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยมันจะทำให้การเลือกครั้งนี้เนี่ยมันสมบูรณ์แล้วมันก็โปร่งใสในสายตาของประชาชนการได้มาซึ่งสวกลุ่มนี้200คนเนี่ย
ครับ
ก็เขาก็จะรู้สึกว่าเป็นตัวแทนของเขาจริงๆเพราะเขาได้มีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นก็เรียกร้องกกต.อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
ครับ
ครับ
ขอให้มีการทบทวน ในเรื่องของระเบียบในการสื่อสารการแนะนำตัว ของผู้สมัครสวครั้งนี้นะเพื่อที่จะให้อะไรคะ
ครับ
เปิดหูเปิดตาประชาชนประชาชนได้มีส่วนร่วม
อืม
ได้รับรู้ว่าตัวแทนของเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอย่างไร
อืม
แล้วผิดจากนี้ถ้าไม่ใช่เป็นพวกหน้าม้ารับจ้างมา
อืม
ครับ
ประชาชนก็จะช่วยจับตาดูด้วยแล้วก็เปิดปากสื่อมวลชนในแง่ที่จะทำให้ประชาชนสื่อมวลชนเนี่ยได้ทำหน้าที่ ตามบทบาทของสื่อมวลชนตามจรรยาบรรณคือเอาข้อเท็จจริงมาเสนอกับประชาชนไม่ใช่หลังกฤษฎีกาเลือกสวออกมาสื่อมวลชนไม่ต้องทำอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องสวให้เลือกกันไปเงียบๆแล้ว2
ครับ
กรกฎาคมประกาศผลเลยอันนี้จะเห็นว่าสื่อก็ต้องร่วมในการเรียกร้องแล้วก็กดดันด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยหลังจากวันที่มีกฤษฎีกาแล้วเนี่ยสื่อทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเขาบอกว่าสื่อทำหน้าที่ได้ แต่ห้ามผู้สมัคร ให้สัมภาษณ์แล้วสื่อจะไปสัมภาษณ์ใครอะคะ
อืม
สื่อก็จะต้องเงียบๆไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ฉันคิดว่ามันไม่ถูกต้องสื่อจะต้องมีบทบาทในการที่จะรายงานข้อเท็จจริงต่างๆให้กับประชาชนได้รับรู้
อืม
และที่สำคัญก็คือจะต้องให้ผู้สมัครเนี่ยได้สื่อสารได้บอกว่าเขาเป็นใครประวัติของเขาเขาควรจะเป็น
ครับ
สิทธิของเขาในการที่จะเปิดเผย
ครับ
และที่สำคัญก็คือกกต.บอกว่าให้บอกได้แต่อดีตอนาคตห้ามพูด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าผู้สมัครคนนี้
อืม ครับ
เขามีจุดยืนอะไรแล้วเขาจะเข้าไปทำอะไรถ้าเขาได้รับเลือกเป็นสวแล้ว ถ้าเผื่อเงียบๆไปไม่มีจุดยืนอุดมการณ์ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
ครับ
ไปนิมนต์เจ้าอาวาสมาสมัครสวดีไหมคะ
<laughs> อาจารย์ครับ
จะได้ไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่ต้องรู้ประวัติอดีตปัจจุบันอนาคตเลยนะคะ
ครับ ครับอาจารย์ผมขออนุญาตแทรกตรงประเด็นนี้ฮะพอดีเลยคือทราบมาว่าในจุดตั้งต้นของการออกแบบเนี่ยเขามองว่าสสคือตัวแทนเชิงพื้นที่ก็ให้ประชาชนในพื้นที่เลือกไปสวคือตัวแทนของกลุ่มอาชีพและกลุ่มประเด็นปัญหาก็ให้คนในกลุ่มเลือกไปแต่โอเคมีเลือกไขว้นะครับทีนี้ถ้าคุณมาจากกลุ่มอาชีพคุณก็บอกว่าคุณมีประสบการณ์อะไรมีคุณูปการอะไรแล้วก็เลือกกันเองจากประสบการณ์คุณูปการในอดีตมันสำคัญขนาดไหนครับในมุมมองของอาจารย์นันทนาที่ประชาชนและคนที่จะเข้าไปเลือกสวจะต้องรู้จุดมุ่งหมายทางการเมืองหรือว่าจุดยืนอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับ
คือดิฉัน เห็นการที่บุคลากรของกกต.นะคะโดยเฉพาะเลขากกต.เนี่ยมักออกจะมาพูดเสมอว่าสวต้องปลอดการเมืองซึ่งอันนี้ดิฉันไม่เห็นด้วยอย่างแรงนะคะสวเป็นใครคะสวเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่จะเข้าไปสู่สภาทำหน้าที่ในการ
ครับ อืม
ลงมติแก้รัฐธรรมนูญตรวจสอบกฎหมายกลั่นกรองกฎหมายเลือกองค์กรอิสระนี่คือนักการเมืองอย่างแท้จริงเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าปลอดการเมืองไม่ได้ค่ะเพราะเขามาเป็นนักการเมืองแล้ว การที่เขาไม่ยึดโยงกับพรรคการเมืองอันนี้ดิฉันเห็นด้วยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ระบุเอาไว้ได้เลยว่าคนที่เป็นสวนั้นต้องปลอดจากอิทธิพลของพรรคการเมืองอันนี้ใส่ไปได้เลยนะไม่ให้เกี่ยวข้องแต่เมื่อสวเขามาทำหน้าที่ทางการเมืองเขาเป็นนักการเมือง
อืม อืม
เขาจะมาดูแลเรื่องกฎหมายการกรองกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเรื่องของคนไทยทั้งประเทศ70 ล้านคน
ครับ
ถ้าเขามาแบบที่ตัวเขาไม่มีจุดยืนอุดมการณ์ใดๆเราคิดว่าประเทศของเราจะได้คนที่มากลั่นกรองกฎหมายจะได้คนที่มาเลือก องค์กรอิสระแบบไหนฮะ
อืม อืม
แบบที่ไม่มีจุดยืนเลยไม่เคยแสดงจุดยืนทางการเมืองแล้วก็ไม่มีจุดยืนทางการเมืองซึ่งดิฉันเปรียบเทียบว่าคนที่จะเป็นอย่างนี้ได้ก็คือพระฮะ
ครับ ครับ
เชิญเจ้าอาวาสมาเลยเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะว่าถ้าจะมาทำงานการเมืองแล้วเนี่ยไม่ให้ประกาศอุดมการณ์ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ
ครับ ครับ
คนเขาจะดูว่าใครที่ควรจะมาเป็นตัวแทนของเขาก็มาจากแนวคิดอุดมการณ์
อืม
จุดยืนทางการเมืองตรงนี้เดนคิดว่ากกต.ต้องให้พูดค่ะแล้วถ้าเผื่อว่าคนที่เขาไปเลือกกันเองเนี่ยเขาชอบอุดมการณ์แบบนี้เขาก็เลือก
อืม
เขาไม่ชอบเขาไม่เลือกเองอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมถึงไม่ให้ประกาศฮะซึ่ง
อืม
มันจะเป็นการปิดกั้น การแสดงออกของผู้สมัครไปโดยสิ้นเชิง
ครับ
ถ้าเผื่อว่าดิฉันเป็นเกษตรกรให้บอกเฉพาะประวัติดิฉันเป็นชาวนานะคะเกิดนี่ปีพ.ศ. 2500 แล้วก็ดิฉันมีที่นา5 ไร่มีควาย5 ตัว
อืม
ถามว่าประกาศอันเนี้ย ประวัติไปอย่างเงี้ยใครจะเลือกคะ
ครับ
แต่ถ้าเผื่อดิฉันบอกว่าดิฉันเป็นชาวนามีควาย5 ตัวมีที่5 ไร่ ดิฉันจะเข้าไปจัดการในเรื่องของปัญหาที่ดินของเกษตรกรจะ
อืม
ครับ
ไปช่วยทำให้ชาวนาเนี่ยมีผลผลิตสูงขึ้น
อืม
ดีขึ้นมีรายได้ดีขึ้นอันนี้เนี่ยคนเขาก็จะมองว่าผู้สมัครคนเนี้ย
ครับ
มีจุดยืนอะไรแล้วก็ชอบไหมถ้าเขาชอบเขาไปเลือกใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าบอกว่ามีที่5 ไร่มีควาย5 ตัวมันไม่มีทางอยู่แล้วที่เราจะรู้ว่าคนคนนี้ควรจะได้รับการเลือกอย่างไร
ครับ
อืม
มันคือสิ่งที่เป็นการปิดปากผู้สมัครไปโดยสิ้นเชิงค่ะ
ครับ อืม
ครับครับเอาละครับช่วงนี้ตรวจสอบจากอาจารย์เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์นันทนานันทวโรภาสนะครับ